เรามาดูกันนะคะว่าต้นไม้เนี่ย กินอาหารทางใบได้จริงไหมนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นดอกนะคะ ซึ่ง ต้องบอกว่าเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย จะมีกิ่งตรงนี้หัก นะคะ กิ่งตรงนี้หัก แต่ก็อยากดูว่าเออเขาจะอยู่ได้นานขนาดไหนก็ไม่ดึงออกนะคะ มีจุดเชื่อมต่อแค่นี้เอง หลังจากนั้นก็ได้ฉีดสิงห์ทองพลัสไปนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ภายในหนึ่งอาทิตย์ สังเกตดูนะคะว่า ทุกอย่างของเขายังปกติ ดอกใบ ก้านนะคะ แล้วก็มีช่อดอกที่เตรียมบาน นี่ก็อีกหนึ่งผลงานของสิงห์ทองพลัสนะคะ ให้ดู